BUBBLE WAY ครับ วันนี้มาสนามการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากนะครับผมไม่ได้มานานมากนะฮะวันนี้มาเพราะว่ามีกิจกรรมที่ผมเนี่ยจะต้องมาโชว์ลีลาการเป็นมิดฟิลด์อัจฉริยะด้วยนะครับก็คือวันนี้ผมมางานของ Hisense นะครับเป็นฟุตบอลเด็กนะครับเราก็เลยมาพามาชมเกมการแข่งขันแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นเกมฟุตบอลนัดพิเศษ VIP Hisense นะครับจะพบกับ The Stadium นี่คือทีมฟุตบอลของ The Stadium ที่จะเดบิวต์ครั้งแรก
ต้องบอกว่ารายการเราอ่ะเริ่มมาครั้งแรกกี่เดือนละ
2 เดือนได้แล้ว
รายการมี2 เดือน แต่ตอนเนี้ยแม่งเตะบอลเนี่ยอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าไม่เตะอีกแล้ว
อ้าวก็เป็นการเริ่มต้น The Stadium ไง
ถูกต้องไงเราเคยจัดอีเวนต์ดูบอลแล้ว
ครับ
ทีมบอลก็มีแล้วเดี๋ยวคราวต่อไป เราจะสร้างทีมไทยลีก
พอละพอละไป ทีมผมเป็นไงประตูเสื้อก็ไม่มีถุงมือก็ไม่มีเกมเดบิวต์ The Stadium คุณต้องบอกอย่างนี้
โอเคโอเคโอเค กัปตันทีมฮะเป็นยังไงฮะแมตช์นี้
เดี๋ยวใครอยากลงก็ลงก่อนเลย จังหวะที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณเกิดอะไรขึ้นครับ
กลัวไม่มีคอนเทนต์ครับ
บับเบิ้ลเวย์ครับวันนี้มาเขาเรียกว่าอะไรออกแดดออกแดดนะฮะมาสนามการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากนะครับที่ตรงนี้สนามแห่งนี้ผมไม่ได้มานานมากนะฮะวันนี้มาเพราะว่ามีกิจกรรมที่ผมเนี่ยจะต้องมาโชว์ลีลาการเป็นมิดฟิลด์อัจฉริยะด้วยนะครับก็เลยวันนี้อาจจะแต่งตัวดูสบายๆนิดนึงนะครับก็คือวันนี้ผมมางานของ Hisense นะครับเป็นฟุตบอลเด็กนะครับ Hisense Beyond Glory Youth Cup นะฮะต้องบอกว่าช่วงยูโรที่ผ่านไปเนี่ยนะครับทางด้านของ Hisense เนี่ยมาสนับสนุน The Stadium ของเราในช่วงของ Euro Talk และเขาก็ทำกิจกรรมควบคู่กันไปนั่นก็คือการแข่งขันฟุตบอลเด็กอายุไม่เกิน 12 ปีนะครับแข่งกัน 1 เดือนเต็มนะครับมี 32 ทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับโดยที่เป็นโรงเรียนในสังกัดของกรุงเทพมหานครนะครับจนกระทั่งวันนี้มาจนถึงนัดชิงชนะเลิศนะครับและก็ชิงที่ 3 เราก็เลยมาพามาชมเกมการแข่งขันแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นเกมฟุตบอลนัดพิเศษ VIP Hisense นะครับจะพบกับ The Stadium นี่คือทีมฟุตบอลของ The Stadium ที่จะเดบิวต์ครั้งแรกในวันนี้ด้วยนะครับผมก็จะนำทีมอุปโลกตัวเองขึ้นมานะฮะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ทีมงานใน The Stadium หลายคนที่มาเตะบอลกันในวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ Bubble Way สบายๆมาดูบอลเด็กดูบอลคนแก่สนุกสนานครับ ยูโรก็จบไปแล้วถ้า Hisense ไม่รู้จะไปไหนเนี่ยผมบอกไปแล้วว่า Bubble Way ยินดีต้อนรับนะครับเราต้องการผู้สนับสนุนรายการของเราเพื่อร่วมกันนำพา Bubble Way ไปต่อลุย ตอนนี้เป็นนัดชิงชนะเลิศนะฮะโรงเรียนวัดทองสำริดนะฮะซึ่งก็คือโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครเนี่ยเขาไปผูกอยู่กับโรงเรียนนี้นัดชิงชนะเลิศก็ไม่มีปัญหาถือว่าเด็กเขาความสามารถดีกว่าอยู่แล้วก็น่าจะได้แชมป์นะฮะแล้วเดี๋ยวจบจากเกมคู่นี้เนี่ยก็จะถึงเวลาของพวกผมแล้ว The Stadium นำทีมโดยไอ้วาวจารุวัฒน์พิบไหว
นำทีมโดยณัฐพร
และณัฐพรมาลิศ
ต้องบอกว่ารายการเราอ่ะเริ่มมาครั้งแรกกี่เดือนละ
2 เดือนได้ละ
รายการมี2 เดือนแต่ตอนเนี้ยแม่งเตะบอลเนี่ยอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าไม่เตะอีกแล้ว
อ้าวก็เป็นการเริ่มต้น The Stadium ไง
ถูกต้องไงเราเคยจัดอีเวนต์ดูบอลแล้ว
ครับ
ทีมบอลก็มีแล้วเดี๋ยวคราวต่อไป เราจะสร้างทีมไทยลีก
พอละพอละไม่คุณไปโดนเขาหลอกมายังไงคุณไปอยู่ทีมเนี้ย
จังหวะหลวมตัวจริงๆอ่ะคนที่หลอกอ่ะคือคุณสุรเดชคุณสุรเดชผมทำงานกับเขาแล้วประมาณตี 2พี่โอ๊ตไปเตะบอลกับผมนะวันนี้ แล้วก็เอ้าหลวมตัวอยู่ดีมาเลย ไม่ก็พี่ๆทั้งนั้นก็อยากมาเตะกับพวกพี่ๆอยู่แล้ว
ไม่เป็นไร เพราะว่าจริงๆโอ๊ตเตะด้วยกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่แต่ก่อนเราก็จะเตะทีมFM 99อยู่แล้ว
ครับ
ไม่รู้ยุบไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้
ยังอยู่
อ๋อยังอยู่แล้วพี่ๆก็ชวนมาก็เอาโอเคเป็นการกุศลด้วยสนุกกันครับ
ใช่โอเคเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มในสนามนะทีมงานก็ไอ้จุนเพนกวินนะโบ๊ทผู้จัดการวงซิล นี่ก็เป็นพวก 99 ทั้งหลายตอนนี้มารวมกันเป็น The Stadium เสียดายวันนี้พ่อป่องไม่ว่างแต่ไม่เป็นไรนี่น้องปาล์มมาท้าลูกหลังก็มาเล่นกับเราด้วย <laughs> เอาว่าเดี๋ยวไปดูผลงานในสนามครับว่าจะเป็นยังไงทีมนี้ ตอนนี้เราก็เตรียมจะลงสนามแล้วนะครับเสื้อสวยๆจาก Hisense ผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนยูโรและอยู่กับ The Stadium ในการเริ่มต้นและต่อไปคิดว่าเช่นนั้นทีมของเรากำลังเปลี่ยนอยู่ในห้องพักซึ่งเราคงถ่ายไม่ได้น้องก็น่าถ่ายกว่าแต่ว่าเดี๋ยวค่อยถ่ายในสนาม ใครอยากลงยกมือ โอ๊ตจัด11คนแรกหน่อยไอเจเป็นประตูนะแล้วเสื้อมีเปล่าทีมผมเป็นไงประตูเสื้อก็ไม่มีถุงมือก็ไม่มีถุงเท้าเพิ่งหาเมื่อกี้ กองหน้าของเราเพิ่งมาเดี๋ยวรอแป๊บนึง
อุ้ยรองเท้าก็กำลังใส่ ก็ใช้กูทำงานอีก ทีมงานนี้นี่นะ
นี่คือเกมเดบิวต์ The Stadium คุณต้องบอกงี้
โอเคโอเคโอเค กัปตันทีมฮะเป็นยังไงฮะแมตช์นี้
เดี๋ยวใครอยากลงก็ลงก่อนเลย
<laughs>
เดี๋ยวไปจัดตัวอีกทีไป VAR มีป่ะอาจารย์
มี VXR
VXR เนี่ยเดี๋ยว จัดตัว8คนแรกด้วย ตอนนี้กำลังทะเลาะกันอยู่ว่าทำไมมึงไม่บอกว่าให้เป็นประตู ระบบอะไรนะ
3-3-2
3-3-2
ตำแหน่งใครตำแหน่งมันไม่ต้องมามั่วตำแหน่งคนอื่น
2 4 6 ปาเล่นได้กับแจ็คไง
3-3-2 เล่นคู่หน้าเลย3-3-2
เดี๋ยวพี่เป็นภาระอยู่ตรงกลางไงไม่ต้องคิดเยอะ จังหวะจ่ายผมใน killer pass ให้คุณแจ็คเล็กเนี่ยเขาไม่ยอมยิงวันนี้ยังไม่สมบูรณ์เจ็บรองช้ำอยู่แต่ว่าเพราะ Hisense เราเลยต้องมาเพราะ Hisense จะต้องอยู่กับเราพูดหลายรอบแล้วเนี่ยรักตายเลยวาวจัดการด้วย
วันนี้ผู้บริหารไม่มาไปเยอรมันไปดูบอลรอบชิงไปมอบ
ไป มอบถ้วยนัดชิงใช่ไหม
ถ้วยนัดชิง
ก็ไม่เป็นไรลูกน้องก็อยู่ก็เห็นนี่ว่าใครรักใครอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะแอบส่งลิงก์ไว้ใน Facebook ของผู้บริหารอีกทีหนึ่ง
โอเค
โอเคสุดยอด
คุณเบนกวินเชิญทางนี้หน่อยครับนิดนึงฮะเชิญทางนี้นิดนึงฮะจังหวะที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณเกิดอะไรขึ้นครับ
กลัวไม่มีคอนเทนต์ครับ
กลัวไม่มีคอนเทนต์
ใช่ ผมก็เลยสร้างคอนเทนต์ให้หน่อย
ย่าอร่อยไหมครับ
ใช้ได้ฮะเค็มไปนิดนึง ครับผม
โอ้ไม่ไหวแล้วสภาพคุณเนี่ย
แหม ช็อตมีเยอะแยะทำไมพี่ไม่จำฮะจำแต่ช็อตนี้
อ่ะช็อตนี้มัน shot of the day ฟอร์มครึ่งแรกเป็นไงบ้างใครเล่นเด่นสุด
พี่โอ๊ตแหละพี่โอ๊ตมีส่วนร่วมกับเกมเยอะ
ไม่เอาดิไม่เอาดินั่นระดับทีมชาติดิ
ไม่แต่ผมกำลังจะบอกว่าเขาต้องปรับนิดนึง การวางเท้ายิงเขาดูไม่ดีเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ เหรอ
โอกาสมากมายเราควรจะนำหลายศูนย์แล้ว แต่พี่โอ๊ตนี่คือผมว่าจังหวะการวางเท้าเขา
ครับ
หายไปเยอะหายไปเยอะ
ครับแต่ดูจังหวะล้มแล้วไม่น่าว่าใครได้นะครับ
แล้วดูพี่โอ๊ตบอก เดี๋ยวโดนยันแน่นอน
โอเคโอเค ทำไมถึงชอบยิงประตูสูงสุดครับ
กะแสกหน้าเลยเมื่อกี้
การแทงหน้าเลย
ใช่ มันเลยไปแสกนกแทนเมื่อกี้
คุณณัฐพรบอกว่าคุณเนี่ยไม่ถนัดสนามเล็กจริงไหม
สนามใหญ่ก็ไม่ถนัด
แต่เมื่อกี้เขามี assist นะเขา assist ที่ผมยิงนะ
โอเคโอเคโอเคอันนี้ตกลงจะมาอยู่ทีมเราเลยไหมตกลงตอนนี้คุณสังกัดทีมอะไรบ้างเอางี้ก่อน
ตอนนี้เรียกว่านักเตะสัมซอน
ปาล์มท่าพระจันทร์นะ
ฮะ
อะไรนะ
ปาล์มท่าพระจันทร์
หางานอีกแล้วว่าแต่มีพระให้ส่องไหมครับหรือว่าไง
โอเคไปส่องไอ้เก่งเอา
ไม่ตกลงเขาพักครึ่งชั่วโมง
โอ้โห
เคยไปประตูพี่เคยเป็นวงกบแล้วไปไม่ได้
ว่าจริงๆสภาพอากาศวันนี้มันก็ดีนะผมเหมาะกับอากาศแบบนี้กำลังแบบเย็นๆสบายอ่ะแต่ว่าอยากแบ่งโอกาสให้น้องๆเขาได้เล่นกันด้วย
คนแรกแม่งยิงไม่เข้าเนี่ยทีมแม่งก็ปวด ดังนั้นอ่ะความสำคัญของการยิงโทษ
ลงจ่ายบอล
คือคนแรก
ไม่มึงต้องไปถามด้วยว่าใครอยากเล่นกับมึงบ้าง ก็จบไปแล้วนะครับ เกมการแข่งขันนัดพิเศษ VIP Hisense กับทีมรวมดารา The Stadium นะฮะ ยิงจุดโทษสนุกสนานกันไป ผมก็สร้างคอนเทนต์เฉยๆถ้ายิงจริงก็เสียบมุมไปแล้วล่ะนะ สุดท้ายก็สนุกสนานนี่ก็คือบรรยากาศ หลังจบเกมคุณปาล์ม3 บาท 5 บาทนี่เพิ่งจะกลับมาจากเวียดนามเพื่อมาเตะเกมนี้โดยเฉพาะ
ก็สนุกสนานสนุกสนาน
Man of the Match วันนี้ให้ใครฮะ
Man of the Match ถ้าถ่อมตัวนะ ก็ต้องเป็นผมละ
โอเคพอ อันนี้คืออะไรถ่ายรูป ถ่ายรูปที่ระลึก
เฮ้ย ไอ้น้องมึงแย่งงานพี่อีกแล้วไอ้เหี้ย
วันนี้ณัฐพรให้ใครเป็น Man of the Match ทีมเราครับ
เฮ้ยโหอยู่แล้วดิก็เอาตรงๆนะ
พี่บับเบิ้ลแน่นอน
ที่หลังไม่ต้องชวน ถ้าชวนแล้วเล่นแค่คนละครึ่งอ่ะ
ไม่ทีมนี้มีทีมที่ดูแล้วมีแววนะ
มีแววมีแววเอาจริงถ้าบอลงานกุศลนะเชิญเลย
ได้นะ
แต่ถ้าเอาแบบหลักการเอาเป็นทางการเล่นแล้วเครียดแล้วไปด่ากันไม่ต้องเชิญทีมนี้ไม่ต้องเชิญ
โอเค ทีมเราไม่มีด่ากันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าสภาพเราก็ไม่น่าไปด่าใครได้
แต่ผมขอด่าคนหนึ่งนะ
ใครครับ ไม่มึงยิงอยู่โทษทุเรศมากว้าว
เอามาพี่มาดีเบตกันดีกว่าไหม
พี่ยิงเอาคอนเทนต์เอาให้โดนเสาเขาแข่งยิงชนคานโดนเสาไม่เห็นเหรอ
แรกมันสำคัญกับจิตใจของทีมที่ยิงไม่เข้าจิตใจผมก็ห่อเหี่ยวแล้ว
อ่ะแจ็คเล็กเชิญหน่อยแมตช์ต่อไปของ The Stadium ที่ไหนยังไงฮะ
แมตช์ต่อไปเนี่ยเป็นสัปดาห์หน้าจากสัปดาห์นี้ เป็นไงงงไหม
อ๋อรายการอาจจะออกไปแล้วไม่เป็นไรแต่ว่าเรามีรายการต่อเนื่อง
สรุปเราเตะวันที่ 21
เอาว่าหลังจากนี้ใครอยากเตะกับ The Stadium ทักมา
ก็ทักมาในเพจของ The Stadium ได้เลย inbox มาได้เลย แต่ขอเน้นเป็นบอลอาวุโสหน่อย เพราะว่าเราเน้นสนุกสนานละ
ใช่
ส่วนใหญ่ทีมเรานี่ 40 up
40 up เตะขำๆนะครับเชิญได้ทุกหน่วยงานทุกอะไรก็ว่าไปงานบุญงานกุศล
ใช่ใช่ จริงๆเราเล่นแหละจริงๆหนุ่มๆก็เตะได้แต่ว่าอาจจะแบบว่าก็เตะกันสนุกสนุกนะ
ครับ
ไม่ได้จริงจังมากอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าติดตามแมตช์ต่อไปของเราเราจะไปลงทัวร์นาเมนต์การกุศล
อ่า
6เศร้าเทนนี่ครับสนามกลางซ็อกเกอร์โปร
ครับ
ตั้งเป้ามีคำเดียวเท่านั้น แชมป์
สุดยอดรอติดตามแล้วกันนะ
หลังจากที่เราคว้าแชมป์นี้แล้วเนี่ยเราคิดคำอื่นไม่ได้แล้ว
แชมป์เชิญผมก็ไม่สนใจเท่าไหร่หรอกผมสนใจว่า Hisense จะอยู่กับ Stadium ต่อไหม
เมื่อกี้ผมคุยแล้ว เขาบอกว่าจะอยู่
จะอยู่นะ
เขาบอกว่าจะอยู่เขาบอกว่าจะอยู่
โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นฝากกดติดตาม The Stadium ด้วยนะครับ Bubble Way แคมป์บอลไทยทอล์กกระป๋องรายการของคุณตกลงจะกลับมาใช่ไหม
หลังเกมหลังเกม
กดติดตาม The Stadium กดสั่นกระดิ่ง subscribe ไว้ได้นะฮะแล้วก็ทั้งหมดนี่คือ Bubble Way ในวันนี้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ